เกมในครึ่งเวลาหลังครับเกมระหว่างเพื่อนอัสสัมกับแสงหิรัญครับ จะ ลงมาทำการแข่งขันกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังก็ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับ เอาลงให้ติดจังหวะนี้จ๊อบล็อกไม่ดีครับโอ้โหเสียหลักไปนิดนึงครับ ครึ่งหลังนี่เอาจ๊อบมาเล่นเป็นศูนย์หน้าแล้วทางด้านแสงหิรัญครับ มอนข้ามฝ้าออกมาทางขวา ตอมโอ้โหแม่เหมือนกะยิงหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โหดูว่าตอนนี้แพ็ค ขึ้นมาสูงเลยครับพยายามจะเล่นเกม pressing แอร์พักอกแล้วอยู่ทางซ้ายครับ เปิดชันแลบ มอนจับไม่ค่อยดีครับลูกนี้พลิก แล้วไปได้ครับ มอน ภาพไม่ดีครับบอลดักได้แล้วยิงไกลโอ้โหยิงดีด้วยครับ เปิดมายังเข้าทางแสงหิรัญครับมอน จ๊อบ โอ้แล้วจังหวะสุดท้ายยังได้ครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้ฟาวไปก่อนครับจ๊อบครับมากระแทกจากด้านหลังครับเมื่อสักครู่ เป็นฟรีคิกครับ ยิงยัดมาเอ้าแล้วเก็บได้หน้ากรอบก็เกือบครับจอดหรอกให้มาจ๊อบเบิร์นไม่ค่อยดีครับ ที่หนึ่ง บังแล้วตู่ครับสองคนครับอยู่ตรงนั้นครับ ไถไปแล้วยิงแม่ชันแลบครับลูกนี้ อุตสินให้เป็นเตะมุมครับแม่เสียงดังปึ๊ดเลย
อยู่ตรงนี้ยังได้ยิงเลยครับ
แล้วมาดูครับเปิดไปเสาสองแล้วโอ้โหขึ้นหมู่ไม่ได้ครับตรงนี้ที่หนึ่งหนุนมาอีกทีหนึ่งจังหวะสุดท้ายบังไอออกหลังเอาไปเตะมุมอีกทีครับ
ไม่ต้องพับเองไม่ต้องพับครึ่งเองก็ตัดทีเดียวดิ
กลับมาตั้งซันยิงลูกนี้ก็ยังติดบล็อกทางด้านบิ๊กครับ ช่วงเวลาหลังเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยก็ยังใช้ทางด้านแอร์เนี่ยเหมือนเดิมนะทางด้านเพื่อนสามแอร์แล้วก็บิ๊กแล้วก็เป็นทางด้านซันนะคอยสนับสนุนครับ บอลอยู่ที่บิ๊ก ดูว่าโอ้โห จะผ่านเนี่ยค่อนข้างจะยากครับ กลับมาซันซ้ายยิงลูกนี้โอ้โห ก็ยังฉลาดว่าได้ลูกเตะมุมอีกครั้งครับ
โอ้โหนี่จับเป็นยิงอย่างเดียวนะตอนนี้เพื่อนอัสสัมครับจังหวะแถวสองครับ
ลงไปตั้งรับกันทั้งทีมเลยครับตอนนี้ทางด้านแสงหิรัญครับ
แล้วมาดู corner kick ทางด้านซ้ายทีครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ ในกรอบมีเข้าไปหมดเลยครับทางด้านแสงหิรัญดูครับปิดทั้งเสาแรกเสาสองเสาหน้าเสาหลังนี่ครับปิดหมดเลยครับ เอาแล้วไปจากกันเองนิดนึงครับบิ๊กต้องเตะทิ้งครับ นี่ว่าจะคู่บอลนี่ต้องบอกว่าเล่นให้มันต้องบอกว่าปลอดภัยไว้ก่อนครับเตะทิ้งออกข้างครับยอมเสียไปลูกทุ่มครับ เปิดหักมาไม่ดีครับจังหวะสองเกอร์ให้มาเราจังหวะสุดท้ายถึงครับแสงลันบิ๊กล็อกไปเองครับทางซ้ายย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ตั้ม พลิกเข้าซ้ายแล้วยิงไม่ดีครับที่หนึ่งเตะทิ้งกลับมาเกอร์จับบอลกลับมาได้ครับแสงลัน สวนไปตั้งกันใหม่เลยครับ อาร์ม เคาะสั้นๆแล้วแหมจังหวะนี้ยังได้ครับอาร์มอีกครั้งหนึ่งครับค่อยๆเซตขึ้นมาในแดนตัวเองครับแสงหิรัญเกอร์ มองข้างหน้าอยู่เกอร์นี่เปิดบอลยาวดีครับดูครับ ต้อม บิ๊กแต่เอามาทางขวา ตั้ม เปิดย้ำกลับมาที่เกอร์อีกทีครับโอ้โหดูครับขึงเกมจังหวะนี้ครับแสงหิรัญ แต่งเข้าขวาได้ยิงฉลับแล้วก็ลึกมาถึงผู้สาวตูปล่อยออกข้างครับ
เกมขึงไปแล้วก็จ่อเข้าไปไม่ได้ก็อาศัยยิงไกลครับตอนนี้นะแสงหิรัญครับ เกมรับเนี่ยทั้งสองทีมต้องบอกว่าไม่ประมาทครับ จังหวะไม่ได้ลุกเนี่ยก็ลงไปรับกันทั้งทีมเหมือนกันครับแล้วพลิกไปทางขวาจ๊อบโดนสกัดออกข้างไปครับทางด้าน เพื่อนสามครับ
เนี่ยจังหวะแบบนี้กระทบกระทั่งกันบ้างนี่เล่นที่บอลยังไงขอโทษกันครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับแสงหิรัญแล้วก็เพื่อนอาสามครับ จ๊อบ พลิกให้มาบิ๊กโอ้เอายิงลูกนี้ต้องเตะทิ้งครับดูครับ บิ๊กมงอีกทีนึงแล้วข้างหน้าเก็บได้ครับ บังอยู่แล้วเปลี่ยนออกมาย้อนหลังเพื่อนไปอีกครับจังหวะสุดท้าย
ตัวเนี่ยต้องบอกให้เนี่ยไถไปเลยครับ ปุ่มมาก็ติดทางด้านซ้ายครับแล้ว บอลยังลอยโด่งอยู่เอาครับบิ๊กไปแย่งเอาบอลลงได้ครับ อยู่ทางด้านซ้ายโยกหลอกซ้ายขวาดูต้องคืนครับ ขวางมาทางขวาเกอร์ยืนรออยู่ครับ ล็อกเข้าตรงกลางโอ้โหแล้วล็อกผ่านแอร์ตรงกลางนี่อันตรายครับแล้วโอ้โหไปแล้วนะ แอร์เนี่ยฟาวครับ ได้เป็นลูกฟรีคิกครับตอนนี้อยู่ที่บอลเนี่ยเป็นทางด้านตั้มครับ โอ้โหตั้งกำแพงแค่คนเดียวด้วยครับ ขยับเข้าไปแล้วยิงเลี่ยนๆลูกนี้ก็โดนสกัดทิ้งออกมาได้ครับ ยาวมาถึงผู้สาวตรงแล้วเอามือรับเนี่ยตรงนี้ แล้วยิงเองน่าจะเจ็บเองครับจากจังหวะตะกี้เนี่ยครับ กระตุกเลยครับ เป็นสิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนเนี่ย ต้องบอกว่า ไม่ชอบจริงๆครับการบาดเจ็บแบบนี้ครับ กล้ามเนื้อกระตุกแบบนี้เนี่ย เป็นแผลยังดีกว่าแผลนี่ยังรักษาง่ายกว่าพวกกล้ามเนื้อแบบนี้ครับ อ๋อต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับเอาทางด้านม่อนเนี่ยครับไปยืนเซนเตอร์ครับตอนนี้ ทางสนามพยายามบอกแผนกันใหม่ทีครับ ผู้เล่นที่ออกไปเนี่ยสำคัญเลยนะทางด้านตั้มครับ
โอ้แล้วดูว่าจ่ายกันจังหวะที่เสียเองครับแสงรัน ดูเล่นสั้นครับบิ๊ก ให้ออกมาฟัน กลับไปตั้งกันใหม่ครับเติ้ล ทางขวานี่ว่างเลยครับบอล บิ๊กจับไม่ได้แล้วโอ้มาครับจังหวะนี้ครับ ออกบอลไปแล้วมาถึงช้ากว่าครับกิ๊ก เอาจะได้เปิดเข้าไปครับซันอยู่ที่บอลครับเพื่อนสาม เปิดโอ้โหลูกนี้ก็ลึกเกินไปแล้วมา
แนวโน้มคู่นี้ต้องบอกว่า ประตูเนี่ยมายากกันจริงๆครับทุกทางกันครับ โอกาสใครได้ขึ้นนำเนี่ยมีโอกาสถึงจะชนะได้เลยครับ เอามาตั้งทางด้านแสงหิรัญครับดูว่าจะลุกยังไงครับแล้วอาศัยยิงไกลลูกแบบนี้โอ้โห ระยะมันไกลจริงๆครับ
เนี่ยบางทีจะไปต่อเกมเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยต้องใช้ผู้เล่นหลายคนครับ เพราะว่าทางด้านแสงหิรัญเนี่ยใช้ผู้เล่นหลายคนขึ้นมาต่อบอลแล้วโอกาสโดนสวนกลับมีต้องบอกว่าโดน เกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นพยายามจะเซฟจากลูกยิงไกลไว้ก่อนครับ กิ๊กเก็บบอลลูกนี้ดูครับเจอกับเติ้ลนี่เตะทิ้งออกไปเลยครับ เติ้ลนี่เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เล่นค่อนข้างจะปลอดภัยครับนะจังหวะเด็ดขาดนี่ตัดสินใจแน่นอนครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้ยิงอีกทีนึงติดเซฟแล้วปูเสาตูดูครับจังหวะนี้ ปูปัดแต่บอลกำลังจะเข้าทางของกิ๊กแล้วดูก็ไปใช้มือปัดทิ้งออกหลังได้ครับจังหวะสอง
ต้องจัดตัวผู้เล่นให้ดีครับต้องบอกครึ่งหนึ่งเปลี่ยนได้5 ครั้งครับ แล้วลูกนี้โหม่งฉลับเนี่ยเกือบด้วยแม่ ทางด้านเติ้ลโหม่งไปไกลนี้เข้าทางเกอร์เฉยเลยครับ อ๋อมาทางด้านเพื่อนสามได้เปิดเกมลุกบ้างครับ กลับมาตั้งกลางซานช้าแล้วครับลูกนี้โอ้โห กิ๊กเนี่ยรอจ้องชงอยู่แล้วครับแล้วตักมาสวยครับแปะกิ๊กสายแปะลูกนี้โอ้โหเหลือเชื่อครับ
โอ้แปรลูกนี้ต้องบอกว่าป้าเกือบไปแล้วเพื่อนสามครับ โอ้ถ้าแปรตรงกรอบมีโอกาสสูงครับ วางแล้วโดนเหลี่ยมไม่ค่อยดีครับแม่โดนไม่เต็มเท้าครับกิ๊ก
โอ้ยิงลูกนี้ต้องบอกว่าน่าผิดหวังจริงครับ
ปกติน่าจะยิงได้ดีกว่านี้แล้วแม่จังหวะนี้ออกข้างไปก่อนแล้ว
จอบ แล้วข้ามมาทางขวาบอลลอยโด่งมีเวลาแบบนี้ก็เสร็จครับ บอลเก็บบอลลงตรงกลางจะผ่านบิ๊กนี่ไม่ผ่านอยู่แล้ว
โอ้เติ้ลนี่เป็นกองหลังที่ต้องบอกว่าการสกัดบอลนี่หายห่วงครับ โอ้เรียกว่าสกัดตัวไปแล้วยังไงก็ถึงครับ บางทีจังหวะอาจจะไม่ค่อยได้ครับแต่ว่านี่บางทีจังหวะแบบนี้เติ้ลทำได้ดีครับ ก็ยิงไกลที่บอลชันแหลบแต่ทิ้งกันเมื่อสาม โอ้ดูว่าตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นแสงหิรัญได้บุกเยอะกว่าครับ ดูครับเมื่อสามนี่มา เจอประกบติดแบบนี้ออกบอลยากเหมือนกันครับ บอลเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกือบครับว่า แล้วเล่นเร็วเลยครับ เจอ ตามฟ้าระวังซ้ายครับต้อง ลองอีกทีครับโอ้โหเติ้ลก็ยังหม่งทิ้งได้ครับ เอาเวลาผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังมาแล้วก็ยังเสมอกันอยู่ครับ เราพลิกอู้ชนสามเหลี่ยมบนเลยครับมาจังหวะนี้ครับ แล้วบอลสุดท้ายเติ้ลไปตูดผู้ยาวขึ้นหน้ามาดูครับจ๊อบโมงหนุนอีกทีหนึ่งแล้วก็เหลือถึงผู้เสาตูครับมา โอ้โหแล้ว เล่นเร็วมา จังหวะสุดท้ายถึงครับเพื่อสามบิ๊กให้ตรงกลางอู่ซันตับบอลไม่ได้ครับด่ากลับมาได้แล้วแสงรันเกอร์ โอ้ตอนนี้ดูครับแอร์นี่โดนตัดออกไปจากเกมเลยครับของเพื่อสามครับ ตามที่บอลเอามาได้ครับบอล บิ๊ก พลิกแล้วโอ้โหนี่ครับมาพึ่งการยิงจากแถวสองครับ
โอ้ตะกี้กิ๊กเนี่ยมีโอกาส ยิงขึ้นนำไปด้านแสงรันด้วยครับ บอลนี่ชนคาเนี่ยเต็มใบเลยครับ เปิดขึ้นมาหน้าบิ๊กโมงลูกนี้บอลยังกระชอกไปทางขวาตามมาเก็บได้ครับ เกอร์โอ้ตัวพี่หนุนครับ บังไว้โอ้โหกิ๊กบังไว้แล้วซ้าย สุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มครับ
โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้วยข้างสนามครับมาแล้วครับ3คนครับเพื่อนอัดสามครับ จะเปลี่ยนกี่คนครับโอ้โหนี่ตอนนี้เอาความสดลงมาหรือเปล่าครับนี่เกมสวนกลับจะอันตรายขึ้นครับถ้าเปลี่ยน3คนนี้ลงมาครับ โอ้อย่างน้อยๆเปลี่ยนแบ็คสองข้างนี่โอ้โหด้านข้างนี่เติมลำบากแล้วครับสำหรับแสงหิรัญเปลี่ยนมาขู่หรือเปล่าครับโอ้โหเพื่อนสามครับ
เหมือนสตาร์ทเจ็บตัวเล่นตัวจริงมาแล้วครับ
ต้องบอกว่าวิทย์กับดิวลงมานี่เกมลุกดุดันขึ้นแน่นอนครับสำหรับเพื่อนสามครับโดยเฉพาะแบ็คเกมริมเส้นครับ ตัวทะลุทะลวงจะมีเพิ่มมากขึ้นครับตอนนี้ครับหลายๆครั้งที่บอลมาถึงแอร์แล้วไม่มีตัวขึ้นมาสนับสนุนครับบิ๊กนี่ก็ขึ้นไม่ทันครับแต่ว่าพอมีแบ็คสองข้างมาช่วยเนี่ยเดี๋ยวต้องดูครับ
แต่เช่นเดียวแสงหิรัญแก้เกมทันควันเหมือนกันครับอ๋อด้านเล็กลงไปยืนแทนด้านต้อมครับ อ๋อทางด้านซ้ายตอนเนี้ย เป็นทางด้านเล็กแล้วครับยิงไกลครับซานลูกนี้ บอลยังไม่เข้ากรอบเลยครับ เล็กมองแล้วข้ามไปทางขวาเตอร์ จับบอลได้เนี่ย ลีลานี่ต้องบอกว่า คุมบอลได้เหมือนฟุตซอลอยู่แล้วครับ บิ๊ก แล้วโดนกิ๊กตัดเนี่ยลูกนี้กิ้งหมุนเลยครับ
โอ้โห ดูครับ มาจากด้านหลังครับฟาวชัดเจนครับจังหวะนี้ครับกิ๊กครับ บิ๊กเนี่ยถึงก่อนครับแล้วบังอยู่ด้านหน้าเอาครับ
ต้องระวังครับตอนนี้ผู้ตัดสินเนี่ยจับตาแล้วครับ
ตอนแรกนี่เพื่อนทำท่าจะเข้าไปเอาน้ำไปให้ครับ ขึ้นมานี่เล่นต่อไว้ครับโอ้กิ๊กนี่ทำฟาวแบบนี้2 ครั้งแล้วต้องระวังครับ บิ๊ก เปิดยัดมาสวยแอร์จับแล้ว บอลดูว่าบังอยู่จังหวะสุดท้ายถูกกิกกันแล้วสุดท้ายไปเข้าซองผู้สาตูครับโอ้โห ไม่จบจังหวะแรกครับแอร์แล้วคู่กะเอาชัวร์เลยครับ เกอร์ดูครับนี่ก็เล่นอย่างใจเย็นครับเกอร์นี่โอ้ เกมไม่ว่าจะกดดันยังไงครับโอ้แล้วดูครับเตะฉลับมายังได้ครับเล็กเปลี่ยนแกนข้างมาเลยทางขวาเกอร์โอ้เราไม่ทันครับ
ต้องบอกถือเป็นผู้เล่นที่นิ่งอีกคนหนึ่งนะนั่นเกอร์ครับ สถานการณ์แบบไหนกดดันแบบไหนเนี่ยรับได้หมดครับ เอาจากมาแทนทางด้านซันแล้วครับ
โอ้โหแล้วมาแล้วครับบิ๊กนี่ต้องบอกว่าเป็นลูกเก่งเลยครับโอ้โหแล้วให้ไม่ดีครับจังหวะนี้จะโดนสวนกลับครับบิ๊กอ่ะครับ ชิคลูกนี้แล้วโดนแหย่ทิ้งครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ไม่เข้าใจกันเองครับ
บอลข้ามไปด้านซ้ายเล็ก เอ้าโหทางด้านบิ๊ก
นานๆทีบิ๊กจะจับบอลไม่โดนแบบนี้ครับ ผู้ตัดสินดูตัวสำรองด้านข้างสนามด้วยครับ เดี๋ยวออกด้านนอกสนามก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยจะเปลี่ยนตัวแล้วค่อยเข้ามาครับ เอาไม่เล่นครับบิ๊กจังหวะนี้ลึกมาถึงจ๊อบครับแสงรัน ให้ทะลุช่องมาแย่ที่บอลครับเติ้ล จ๊อบ เอาแล้วโดนบีบลูกนี้เกอร์แปเอามาทางขวาครับจ๊อบ ยังถึงครับบิ๊ก เอาจ๊อบเข้าขวายิงโอ้โห ดีครับมา
เวลาเนี่ยนะตามสกอร์เนี่ยก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆตอนนี้เหลือประมาณ4 นาทีเศษๆแล้วครับ ซึ่งเวลาหลังเนี่ยยังไม่มีใครทำประตูเพิ่มเติมได้เลยครับ ถ้าจบแบบนี้ต้องบอกว่า ถ้าเสมอกันเนี่ยยิงจุดโทษเลยครับ3 คนครับ
ลูกนี้บางสวยครับเพื่อนสาม
กฎกติกาการยิงจุดโทษเนี่ยครับเดี๋ยวย้ำอีกทีครับ
เป็นตั้ง
ยิงจุดโทษเนี่ย3 คน จะนับเฉพาะผู้เล่นที่อยู่ในสนาม7 คนเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเรื่องแท็กติกการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยต้องนำมาใช้อย่างดีครับ เวลาเริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
ให้มาสวยทางขวาจาก รอหูดีครับตัวติดเครื่องทีหลังแต่ว่าหน้าดิวไปหยุดวิ่งซะก่อนครับ โดนบังแล้วก็ออกหลังไปตั้งแต่จะปรับตัวขึ้นมาครับ
จังหวะให้บอลออกไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบอลนี่รู้อยู่แล้วครับ เติมอ้อมหลังแบบนี้ต้องรีบดักไว้ก่อนนะครับ มาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยงานก็ยังไม่หนักเท่าไหร่ทางด้านบอลนะครับตอนนี้ขยับเอาทางด้านบิ๊กขึ้นมายืนทางด้านหน้าด้วยซ้ำครับ พลิกมาบอล เล็ก ดีสั้นๆมาเนี่ยครับจ๊อบ โอ้โหแล้วทะลุด้วยครับทางด้านบิ๊ก บอลมันไม่ไปข้างหน้าครับมันย้อนหลังครับ
แล้วเป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายแสงหิรัญ จ๊อบ บิ๊กอีกทีหนึ่งเปิดแล้วตัวนี้โอ้โห กิ๊กไปแต่งบอลไม่ดีครับแล้วดูครับบิ๊กจะหลบไม่ผ่านครับบูดและกักสวยครับจ๊อบมาจะหลบลูกนี้ไม่ได้ครับยังจิ้มทิ้งออกข้างไม่ได้ครับบิ๊ก
จังหวะสวนกลับนี้เล่นยากไปหน่อยครับทางด้านบิ๊ก
พยายามจะไปเองครับเราเสียครับ บอลสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ครับโอ้โห แล้วฟรีคิกของแสงหิรัญครับ
เจ้าโตพยายามจะบอกว่าไม่ได้โดนอะไรครับลูกนี้
จังหวะบิ๊กกระชากไปสุดเส้นครับแล้วโดนสะกิดไว้นิดนึงครับโดนต้องบอกว่าบอลก็โดนครับแต่ว่าโดนคนด้วยครับ ล่วงลงไปเพื่อสินให้เป็นฟรีคิกครับ
ผ่านมาถึงตรงนี้ต้องบอกผู้รักษาประตูทั้งสองทีมเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับทั้งสองลูกที่โดนไปเนี่ยแหมต้องบอกว่ายิ่งลูกทางด้านแสงอรันโดนเนี่ยแหมหมดสิทธิ์จริงๆครับ จอบอยู่ที่บอลครับเข้ามาแล้วแปรลูกนี้โอ้โหสกัดข้ามคานนะ
บิ๊กครับไปเตะลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้ยจังหวะนี้มันมาตะกูน่าจะ2 หลาครับ โอ้โหบิ๊กลูกนี้มีโอกาสแล้วทำไม่ได้ครับ
โอ้เป็นทางด้านบิ๊กด้วยครับ เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นผู้รักษาประตูกลายเป็นจริงเป็นบิ๊กด้วยครับ
ใช่ครับโอ้ลูกมันเร็วมากครับเมื่อสักครู่จากโหม่งมาไม่มีใครครับ เล็กเบิ้ลตรงกลางมาบิ๊กกระโดดจังหวะเดียวลูกนี้เติ้ลโอ้ยแล้วฟาวครับนี่เติ้ลถึงก่อนครับ เอาน้ำไปเพื่อนดูหน่อยครับมา
ดูเลยครับตอนนี้ต้องบอกว่าหัวเนี่ยปะทะกันนะครับ
หัวชนกันครับ โอ้โหเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนเลยครับจังหวะนี้น่าจะเจ็บครับโอ้จังหวะแบบนี้โอกาสแตกมีครับ ดูเพื่อนก่อนเลยครับเอาน้ำลงไปครับ
ไม่เล่นก็ไม่ได้ เหลี่ยมบังคับเลย เหลี่ยมบังคับเลย เหมือนใส่เปลือกมา
เหมือนกันบังคับต้องเล่นเนี่ย ไม่เข้าเขาก็เข้าอยู่ดี โอ้ขึ้นมาที่ต้องบอกว่าเห็นดาวครับลูกนี้ น่าเห็นใจครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ยังดีครับผู้เล่นทั้งสองทีมที่พยายามใช้ศีรษะโหม่งด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้โหแล้วดูครับแม่เหลียวไปมองเวลานี่ตอนนี้ เหลือไม่กี่วินาทีแล้วครับแล้วก็จะทดเวลาบาดเจ็บกัน2 นาทีสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ
ย้ำอีกครั้งครับ2 นาทีครับต่อจากนี้ครับนับถอยหลังกันเลยครับ
โอ้โหแย่เกือบถึงแอร์จังหวะนี้
เชื่อว่ากดดันเนี่ยผู้เล่นข้างในเนี่ย7 คนเนี่ยต้องยันสกอร์หรือจะเพิ่มสกอร์เนี่ยแม่ต้อง
จะมีการเปลี่ยนตัวคนสุดท้ายแล้วครับทางด้านเพื่อนอัสสัมครับ อ้าว
ครบแล้วครับใช่ครับ5 คนแล้วครับ
ครบแล้วครับเดี๋ยวต้องมีถ้าเกิดเสมอกันในเวลาจะไปยิงจุดโทษครับเพราะฉะนั้น
เปลี่ยนแบ็คสองเป็นแบ็คสองเป็น แบ็คสองนะแบ็คสองใช่ก็เมื่อกี้สามก่อนหน้านี้มีคนหนึ่ง โอเค พี่หลอดแค่สี่เองใช่ แค่สี่เองใครคนหนึ่งได้คนหนึ่ง ได้
เปลี่ยนเมา
ได้ อ๋อตั้งเตะใหม่ทีครับ ตอนนี้ย้ำอีกครั้งครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ2 นาทีครับ
ทดเวลา2 นาทีครับ
ย้ำอีกครั้งครับสำหรับถ้าจบด้วยสกอร์แบบนี้ครับ1-1ครับจะยิงลูกโทษทั้งหมด3 ลูกครับ
ใช่ครับจะยิงจุดโทษครับ3 คนครับจะให้สิทธิ์ผู้เล่นในสนามเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นตัวสำรองไม่มีสิทธิ์มายิงครับ เอาลูกโอ้โหเกือบถึงครับบิ๊กจะสวนกลับก็แสงรัน จังหวะสุดท้ายซานดักได้แล้วไปกักกันนิดนึงดูข้างบนอยู่ ดิวเบิ้ลจังหวะเดียวมาทันแหลบออกข้างยังได้ไปลูกพุ่งทางด้านขวาครับเพื่อนสาม โอ้โหนี่แสงฮิรันบอกระวังยิงไกลเลยครับแอร์ ลงมาต่ำแบบนี้ครับ โอ้ทุ่มมาไกลแล้วดีครับจังหวะนี้ซัน ให้ง่ายเกินไปครับจากกลับมาได้ครับเกอร์ ไปเดินออกมาเล็ก ให้ลูกนี้แล้วโอ้โหหมดเวลาการแข่งขันครับเอาครับมียิงจุดโทษเกิดขึ้นครับ ถ้าจะกินน้ำเอาน้ำไปเพื่อนข้างในได้ครับ ตัวผู้เล่นเจ็บผู้เล่นตัวจริงอยู่ในสนามเลยครับ ตัวสำรองนี่ยังไงรบกวนด้านนอกครับ
สมศักดิ์ศรีครับทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ โอ้โหมาถึงจุดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้โหดำเนินมาถึงช่วง เวลาที่ต้องบอกว่าบีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองทีมครับ ทั้งแสงหิรัญแล้วก็เพื่อนอัสสัมครับย้ำอีกครั้งครับ7ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามอยู่ ในช่วงก่อนหมดนก สิ้นเสียงนกหวีดเท่านั้นครับที่จะมีสิทธิ์ยิงจุดโทษครับ โอ้โห คู่นี้นี่โอ้คาดไม่ออกแม้แต่การยิงจุดโทษนี่ก็เรียกว่าบางที มีโชคเข้ามาเกี่ยวครับฝีมือบางทีก็ 50-50 ครับ แสงหิรัญกับเพื่อนอัสสัมครับเดี๋ยวผู้ตัดสินชี้แจงอีกทีครับ โอ้โหนี่ครับแม่ต้องมีการส่งรายชื่อก่อนด้วยครับ เอาครับยังไงครับโอ้โห
วันนี้เลยเขาค่อยมาลองครับ สองข้างเลยกูเนี่ย
แต่เอาครับใครจะยิงจุดโทษนี้ต้องบางทีการวางตัวผู้เล่นเนี่ยสำคัญครับการสำหรับการยิงจุดโทษครับบางทีเรื่องขวัญกำลังใจเนี่ยการยิงก่อนหรือยิงหลังก็สำคัญครับ หลายๆเกมหลายๆทีมเนี่ยเรียกว่าบางทีเนี่ย เอาแล้วใครจะยิงก่อน น่าจะ เป็นเพื่อนอัดสามครับเอาครับ จะได้เริ่มยิงก่อนคนที่ยิงก่อนเนี่ยจะได้เปรียบก็ต่อเมื่อยิงเข้าครับจะกดดันฝ่ายตรงข้ามทันทีครับแต่ถ้า ยิงไม่เข้าฝ่ายตรงข้ามจะได้เปรียบทันทีเช่นกันครับไปกลับครับเอาครับโอ้โหแล้วคนที่ยิงคนแรกเป็นแอร์ครับนี่ตัวยิงที่ชัวร์ที่สุดของเพื่อนสามครับ
ไม่ยิงไปจับรอจังหวะแล้ว
ฟังนกหวีดอย่างเดียวครับ
เข้าสอนเลย
เอาแล้วยิงไม่เข้าครับเอาครับ โอ้โหแอร์นี่จะไปเล่นทางแล้วต้องชมครับโอ้โหอาร์มนี่สุดยอดครับเมื่อสักครู่ครับ อ่านออกเลยครับแพ้ออกมาทางขวามือของตัวเองครับพุ่งไปทางซ้ายมือของตัวเองครับอาร์มครับปู่แล้วเซฟได้ครับลูกนี้ครับไม่ยิงเต็มแรงครับโอ้โหแอร์นี่ผิดวิสัยครับ โอ้โหอาร์ครับ ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับ โอ้แล้วคนแรกของแสงยันเป็นกิ๊กครับนี่ครับศูนย์หน้าตัวหลักของทีมครับ
ยิงอัดอย่างเดียวไม่สนใจบอลไปไหนนะขอให้ตรงตัวประตูอะไรเงี้ยแล้วมันก็บอลมันอาจจะเฉลย
โอ้โหเรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้มุมเดียวกับแอร์เลยครับจังหวะนี้ครับไม่เหลือครับ คนแรกของแสงหิรัญผ่านไปครับสกอร์ขึ้นนำ1-0ครับตอนนี้ครับ
เดินขยับเข้ามาครับตอนนี้เป็นทางด้านซันครับ เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เล่นกองกลางเนี่ยต้องบอกว่า เล่นในมาตรฐานดีอยู่แล้วครับ ขยับเข้ามายิงคนที่สองครับ ยิงแล้วก็เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าเป็นคนที่สองที่ตามตีเสมอครับแต่ต้องดูทางด้านแสงหิรัญอีกลูกนึงครับ
ใช่ครับ เอามาดูคนต่อไปของแสงหิรัญครับคนที่สองนี่เดินมาที่ลูกบอลเนี่ยเป็นทางด้านม่อนครับ แล้วมาดูครับคนที่สองของแสงหิรัญครับม่อนครับจะยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยโดนปลายมือมากจังหวะนี้ครับนิดเดียวครับโอ้โหแต่ว่ายิงก็บอกว่าเด็ดขาดมากครับม่อนครับขึ้นนำเป็น2-1ครับแล้ว เพื่อนสามยิงเป็นคนที่3แล้วครับโอ้โหอาครับยิงเพื่อจะตีเสมอครับต้องเข้าอย่างเดียวครับ เข้าเพื่อจะตีเสมอครับ เอาครับโอ้โห ยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับดิว
เนี่ยเห็นป่ะ
โอ้โหยิงมุมสูงเหมือนกันครับเรียบร้อยครับนี่ยิงมุมเดียวกับทางด้านม่อนเลยครับ คนที่3แสงหิรัญยิงเพื่อชนะครับ ถ้ายิงเข้าไม่ต้องไปตีกาอะไรแล้วครับชนะทันทีครับศาลตัดสินเลยครับ
เขาเสียตังค์กัน
เอาครับดูครับคนสุดท้ายของแสงหิรัญนี่ตัวชี้เป็นชี้ตายครับเกอร์ครับอยู่ที่บอลครับผู้เล่นหมายเลข4เซนเตอร์ฮาร์ฟตัวหลักของแสงหิรัญครับเจอกับอ้นครับ คนสุดท้ายถ้าเซฟได้จะอยู่ต่อครับเพื่อสามถ้าเข้าเรียบร้อยเลยครับ
โยกก่อนทีนึง
โอ้โหเรียบร้อยครับแล้วก็เป็นแสงหิรัญครับเอาชนะไปได้ครับโอ้โหในการดวลจุดโทษครับ3-2ครับโอ้โหยังไงเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามครับเชิญเลยครับที่กลางสนามครับโอ้โหปัดไม่ออกครับโอ้โห เรียบร้อยครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับตัวสำรองด้วยก็ได้ครับตัวสำรองด้วยก็ได้ครับเชิญที่กลางสนามเลยครับว่ายังไงมาสุดท้ายแล้วครับเชิญเลยครับที่กลางสนามครับ โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับโฉมหน้าของแชมป์ถ้วยใบใหญ่นี่มาแล้วครับเป็นแสงหิรัญครับวันนี้เอาชนะจุดโทษชนะเมื่อสามไปได้ครับ3-2ครับโอ้โห นี่ต้องบอกว่าสู้กันสมศักดิ์ศรีแล้วก็ เกมนี้สนุกจริงๆครับจนวินาทีสุดท้ายต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเพื่อนสามแล้วก็แสงหิรัญด้วยครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมก็รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเจอกันบ่อยครับสองทีมนี้ครับยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับโอ้โห